สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 474 ถ้าไม่ลาออกจะได้เงินชราภาพไหมคะคำตอบคือไม่ได้ครับ การเกิดสิทธิกรณีชราภาพ จะต้องมีคุณสมบัติดังนี้ครับ ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงและอายุไม่น้อยกว่า 55 ปีบริบูรณ์ จะต้องมีทั้งสองข้อนี้นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะอายุ 55 แล้วก็ตาม ถ้าเรายังไม่ออก ความเป็นผู้ประกันตนก็ยังไม่สิ้นสุด เราก็ยังไม่เกิดสิทธิชราภาพนั่นเองนะครับ สิทธิ์จะเกิดก็ต่อเมื่อเราลาออกนู่นแหละครับ อันนี้คือกรณีที่อายุไม่น้อยกว่า 55 แล้วนะครับ และยิ่งอายุไม่ถึง 55 เนี่ยก็คือจะไม่มีคุณสมบัติอะไรเลย คืออายุก็ยังไม่ถึงแล้วก็ยังไม่ลาออก อันนี้ไม่ต้องถามถึงนะครับ แต่พอถึงอายุ 55 เนี่ยก็ต้องมาคอยดูว่าเราจะออกเมื่อไหร่ ออกเมื่อไหร่เกิดสิทธิ์เมื่อนั้น ไม่ออกไม่เกิดสิทธิ์ครับ และถ้าไม่ออกเลย เป็นผู้ประกันตนยาวตลอดชีวิต สิทธิ์จะไปตกเป็นของทายาทแทน เพราะว่าตัวเราเนี่ยไม่ได้มีโอกาสเกิดสิทธิ์นะครับ ดังนั้นคำตอบคือถ้าไม่ออกก็ไม่เกิดสิทธิ์ครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับ ใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถาม แล้วพบกันใน EP ถัดไปครับ สวัสดีครับ